ทำไมนะไม่ว่าฉันจะเปลี่ยนงานไปที่ไหนที่ไหน ก็ไม่ได้รับการต้อนรับที่ดีกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้าของฉันเลย หัวหน้าไม่เคยยื่นโอกาสดีๆ สิ่งดีๆให้กับฉันไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือการแก้ปัญหาใหม่ๆ ฉันไม่เคยได้รับของขวัญสุดพิเศษจากหัวหน้าของฉันเลย มันเพราะอะไรนะ ฉันจึงเจอแต่เรื่องร้ายๆในชีวิต ไม่ว่าจะผ่านมากี่งาน กี่งาน กี่งาน ฉันก็ยังเจอกับกลุ่มคนรอบด้านที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวฉัน อยากบอกคนที่ฟังอยู่ณจุดนี้ คุณเป็นคนที่โชคดีที่ได้ฟังพอดแคสต์นี้ อะไรก็ตามที่คุณชอบพูด ชอบเล่า ชอบคิด ถึงเหตุการณ์ที่คุณประสบพบเจอเหตุการณ์ร้ายๆนั้น คุณมักจะเล่าให้เพื่อนของคุณฟัง คุณมักจะเล่าให้คนในครอบครัวของคุณฟัง หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองหน้ากระจกฟัง ว่าคุณทำไมไม่เคยเจอเรื่องราวดีๆในชีวิตเลย ในเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งปัญหาซ้ำๆย้ำๆที่คุณประสบพบเจออยู่ ยิ่งคุณพูดคร่ำครวญมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณส่งภาษาออกไปแก่ผู้คนมากเท่าไหร่ เหตุการณ์แบบนี้จะย้ำจะตอกย้ำซ้ำๆกลับมาหาคุณ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอาจจะเปลี่ยนหน้าคนไป แต่คุณจะเจอเหตุการณ์ที่คุณคิดว่าร้ายๆกลับมาหาคุณอยู่เสมอ ตัวของออนเองก็เคยประสบพบเจอกับสิ่งเหล่านั้น เรามองว่าตัวเราเองเป็นคนที่ไม่ประสบพบเจอกับความรักหรือความรักที่งดงาม กลับกันพอคิดได้ ตอนนั้นเราจะพูดคร่ำครวญถึงเรื่องของความผิดหวังที่เราไม่เคยสมหวังในความรักที่แท้จริงเลย เราปรารถนาคนที่เอาใจใส่เรามาเป็นเพื่อนคู่คิด มาเป็นคนที่ให้ความคุ้มครองปกป้องเรา เป็นที่ปรึกษาเรา เราต้องการอย่างนั้นแท้จริง แต่กลับกันเรากลับชอบพูดถึงความผิดหวัง ชอบดูละครเกี่ยวกับความผิดหวัง มันจึงทำให้เราผิดหวัง แล้วก็ไม่สมหวังในความรักนั่นเอง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เจอเหตุการณ์ร้ายๆ จงกลับไปทบทวนว่าคุณมีอารมณ์ดำดิ่มลึกกับเหตุการณ์นั้นมากแค่ไหน คุณเล่าด้วยความรู้สึกโกรธแค้น ความรู้สึกขาดแคลน ความรู้สึกไม่พอใจ ความรู้สึกเสียใจทุกๆครั้งที่คุณคิดถึงมัน ยิ่งคุณคิดถึงมันบ่อยมากเท่าไหร่ เหตุการณ์นั้นก็จะตอกย้ำกลับมาหาคุณมากเท่านั้น คุณจะรู้สึกไม่ใช่ที่รักของคนรอบข้างทั่วไป สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่จิตลึกๆของคุณ ให้คุณย้อนกลับไป ถามตัวเองสิ่งที่คุณต้องการแท้จริงคืออะไร คุณปรารถนางานที่ดี คุณปรารถนาความรักที่ดีจากหัวหน้า คุณปรารถนาความรักที่ดีจากเพื่อนรอบข้าง คุณปรารถนาการเลื่อนตำแหน่งชั้นยอด คุณปรารถนาการเป็นพนักงานดีเด่น จงสร้างความปรารถนาของคุณ หยุดพร่ำบ่นก่นว่าหรือเล่าประสบการณ์ที่คุณเคยประสบร้ายๆนั้นมา แต่กลับกันจงยิ้มให้กับสถานการณ์ตรงหน้า จงยิ้มให้กับผู้คนรอบข้างของคุณ จงมองเห็นโอกาสดีๆที่มันจะเริ่มเข้ามาหาคุณนับตั้งแต่วินาทีนี้ คุณยิ้มให้เพื่อน เพื่อนของคุณยิ้มตอบคุณ คุณยิ้มให้หัวหน้า หัวหน้าเริ่มเห็นรอยยิ้มของคุณ โลกใบนี้จะสดใส คุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ เปลี่ยนความคิดเสียงหัวเล็กๆจากคุณ แม้ว่าวันนี้คุณยิ้มให้เขา เขาไม่ยิ้มตอบคุณก็แน่นอนล่ะ คุณ ยังไม่เคยยิ้มให้ใครเลย แต่กลับกันวันนี้ คุณมาแปลก เขาก็เลยแปลก นับจากนี้คุณเริ่มยิ้มทุกวัน ให้เขาถามเขาว่ามีอะไรให้ช่วยเหลือไหมคะ มีอะไรให้ช่วยทำไหมคะ เขาจะเริ่มคุ้น แล้วเขาจะเริ่มเป็นมิตรกับคุณ และนาทีนี้แหละ ความโชคดีที่คุณอยากจะได้ ความรักจากเพื่อน ความรักจากหัวหน้า ความรักจากคนรอบด้าน จะประดังประโดม ประดาเข้ามาหาคุณ คุณจะเจอแต่ข่าวดี คุณจะเจอกับเรื่องใหม่ๆ คุณจะเจอกับความคิดใหม่ๆ และเพื่อนใหม่ๆ และการที่หน้าที่การงานของคุณจะเปลี่ยนไป พึงรู้ไว้เลยนะคะ ปรารถนาสิ่งไหน พูดสิ่งนั้น ทำสิ่งนั้น ย้ำๆ ซ้ำๆ แล้วคุณจะได้ในสิ่งนั้น ยิ่งอารมณ์ของคุณดำดิ่งลึกในเรื่องความซาบซึ้งใจในสิ่งที่คุณอยากจะได้มากเท่าไหร่ ความปรารถนาความโชคดี สิ่งที่คุณอยากจะได้ เรื่องร้ายๆในชีวิตของคุณจะผ่านไปเช่นเดียวกัน วันนี้ถ้าตัวของคุณเองในเรื่องของความคิดในเรื่องของการเงิน ถ้าคุณรู้สึกเป็นหนี้ คุณไม่เคยรู้จัก ความมั่งมีหรือความร่ำรวย คุณอยากคุณได้ คุณปรารถนามัน แต่คุณไม่รู้จะปลดปล่อยอะไรในชีวิตนี้ คุณอาจจะติดในเรื่องของความคิดในเรื่องของการเงินอยู่ คุณอาจจะมี mindset
เกี่ยวกับการเงินที่ยอดแย่ มหาเศรษฐีทุกคนต่างมี mindset ที่ดีเกี่ยวกับทางด้านการเงิน หากคุณคิดไม่ออกจริงๆ ว่าคุณอยากจะปลดล็อกพลังความคิดกับชีวิตที่เป็นหนี้ได้อย่างไร บอสออนก็มี 33 วิธีคิดที่จะช่วยคุณพิชิตหนี้ มีเงินเหลือ 33 วิธีคิดเป็นคำพูดที่คุณชอบพร่ำบ่นกลว่ากับตัวคุณจนกลายเป็นนิสัยใหม่ ซึ่งทำให้คุณกลายเป็นคนไม่มั่งมี จะกลับขั้วความคิดของคุณได้ในแต่ละวิธี และมีบทสรุปให้กับคุณว่าทำไมคุณคิดแบบนี้ แล้วคุณจึงมี ความมั่งมีเพิ่มขึ้น 33 วิธีคิดเหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะได้ mindset ในด้านการเงินและกลายเป็นคนที่มั่งมี สามารถสแกน QR code ที่ Boss On ได้แปะไว้ข้างหน้านี้ได้เลย ส่วนใครที่อยากสร้างตัวตนบนออนไลน์ หาที่ไปไม่ได้ อยากจะ มีที่เรียนรู้ฟรีๆ ก็สามารถที่จะสแกน QR code ได้เช่นกัน บอสออนก็มีกลุ่มปิดในการที่จะให้คุณเรียนรู้ มากขึ้น วันนี้ความคิดมีตัวตน คนเป็นอย่างที่คิด ถ้าคุณอยากใช้ชีวิตดีๆ ก็จงเปลี่ยนที่ความคิดคุณ หากคุณหาทางออก คุณจะเจอทางไปอยู่เสมอ เพียงแค่ว่าบางครั้ง เราไม่รู้ว่าความคิดย้ำๆซ้ำๆนั้นมันทำร้ายเราโดยเราไม่รู้ตัวนั่นเอง ขอบคุณทุกการรับฟัง ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดแชร์ บอสออนมันนี่โค้ชสวัสดีค่ะ